อ่ะสวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาออกไม้ช่วงสี่โมงเย็นนะครับ ทุกมื้อนี้สี่สิบองศาอยู่แล้วครับสี่สิบบวกๆเลย ร้อนแห้งครับ แต่ว่าเสียนบ่ไหวก็เลยต้องมาครับ มาลองเบิ่งครับกับรอกกับคันกับชุดเดิมๆครับอาจจะจำกันได้แล้วล่ะ เพราะว่าชุดนี้ผมซื้อมาใช้งานนะครับ ผมก็เลยใส่แต่ตัวนี้ จริงๆเดี๋ยวจะบ่มีรอกตัวโปรดคันตัวโปรดครับซื้อมาใช้งานก็คือซื้อมาใช้งานเลยครับแค่นั้นซื้อมาเก็บกับส่วนหนึ่งครับ ประมาณนั้น จะมาใส่เหยื่อของตัวหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ สนใจก็ทักไปซื้อกันได้นะครับ แต่ว่าผมจะใส่ เอ็น วัน เป็นหลักครับมันตัวหน่อยเพราะว่าปลามันหน่อย ไม่ยำแขนให้ครับไม้นี่ไม้บัวลองดูครับ ลองดูครับ สายของ พี สาม ครับของจีน ตาช้างนั่นแหละครับที่ปักในตะกร้า TikTok ครับ แท็กซี่กับปักอยู่ครับ แต่สายช็อกขืบหนึ่งครับ <laughs> สายช็อกขาดไปตีมันนะมันเดิมเปื่อยนะก็เลยแต่ว่าท่านเปลี่ยนครับ รอกกับพึ่งล่างครับ คันก็อาชิโนเบสไทม์ครับ แปดสิบเจ็ด หกฟุตหกหนึ่งท่อนตีเบอร์สองครับ เหมือนตาม ปลาขอครับ สายมือ ไม่ไหม้เลย เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ ได้กินของความเหี่ยวครับมื้อนี้ ตีไม้ได้กับโบกัด แบบสวยๆกับโบกัดปลาขอกกับโบกัด เอ้ยดันน้ำใส่บ่ปะ แต่ว่าน้อยแห้ง มีปลาอยู่บ่ มีปลาอยู่บ่ไหม มาเนี่ยก็บ่เคยได้จักเทื่อครับตั้งแต่ มันเป็นสภาพไม้แบบนี้ ก็บ่เคยได้ปลา ก็ดีก็บ่บ่กินนะ ลองลองนี้ครับถ้ามีปลา ตีทุกไม้ ตีแหลกไม่แดกสักไม้ โดน โอ้กัดจนได้เนาะบ่สิบ่ได้ปลาดอกมื้อนี้ โอ้ใส่ดีเลย นี่ครับ กัดเป็น เอ็น วัน นะครับของหนึ่ง มีปลาเฉยครับ โอ้มันจะสิบ่ได้ปลาแล้วมื้อนี้ ตีได้กับโอกาส ใส่ตึงๆเลย ไปไม้ข้างในครับ สามปีที่แล้วผมกดมาเจ็ดโตครับเปิดไม้แรกๆ แต่ว่าผมมาล่าสุดก็บ่ได้ปลานะครับบ่กัด มานี่แหละ โอ้เนี่ยหลายกว่าเก่าจัดเลย เดี๋ยวผมเอาปลามาแซ่ก่อน ลองยำมึง เรามาได้ทันเวลาพอดี สองคน คนตกหลายดีไม้นี่ <laughs> แต่ว่าไม้นี่เคยได้แต่ตัวน้อยๆมีแต่ตัวน้อยๆกัด แต่ว่าตัวใหญ่มีอยู่บ่เคยได้จักเทื่อ ไม้มันยาว ไปแล้วครับ สองคน โอ้ย ว่าสิมาเดินตีซิวๆไม้คือใจออกแล้วเด้ ปลามันไปไสเบิดวะมันหลายอยู่เดะ เอ๊ะผู้สาว เอ๊ะว่ะหมานบ่หมานบ่ <laughs> มุ้ยปลา สร้างว่าเจ้ แม่นอยู่ดอกบ่กัดของหลาย <laughs> ไม้นี่มันงามเลยไม้นี่ แต่ว่ามันบ่ได้จักเทื่อ สิได้ปลาบ่ได้โตแค่นี้บ่คนเฮานี่ อืมน่าโดนอยู่นะนี่ไหนนี่ แต่ว่าเคยตีกับบ่กัดจักเทื่อ อู้ย กัดโชว์ต้องโดนสิครับแบบนี้ กัดโชว์ต้องโดนสิครับแบบนี้ อย่าให้บ่กัดเหยื่อ ดูสภาพ ตีตรงนี้นะ มันจะกัดจริงๆตกปุ๊บสัตว์ตู้มโซ่ครับมือนี้ผมตีหลายไม้อย่างเดียวเอาลงให้เบิ่ง ไปต่อมือหนาครับมันประมาณนี้ดีมือนี้มือเดียวหกโมงแล้วนี่ปลาบ่กัดนี่ ไม้สีบงามันปลาขึ้นอยู่หันตีไปบ่กัด โหดแท้ครับโอ้ กินอยากวันนี้มันก็จะเงินอยู่แล้ว มือหนามาต่อครับแต่มือได้ล่ะ <laughs> กินยากพุโด ต่อคลิป ตอนนี้ บ่ายสองสี่สิบเอ็ด ช่วงนี้ห้าไม้อยากครับน้ำแห้ง แล้วก็บัวมันหลายครับ ไม่ไม้ตี กำลังเข้านาฝนนะครับแถวบ้าน แต่ว่าไม่ไม้ตีครับ ก็ยังหัวกบใหม่นี่ครับไม่ไม้ตีครับก็ยังสีกระโบกินเด้ แต่ก็ลองดูครับไม้นี่เขายิงปลากันนะไม้นี่ ไม่ไปละ ไม่ได้ตีจักเสีย เหลี่ยมนี่นาโดนนี่ โอ้ โมชินครับ ไปตีเหยื่อสดมาหมดนะ สวยขนาดนี้แล้ว ก็ยังบ่กัด ถ้ามีตัวได้ใหม่เดียวแล้วเหลี่ยมนี่ เรียบร้อยแล้ว ไม้นี่ก็มีแต่บัวครับโอ้ย มันบ่มีไม้ตีเลย เออ อืมไม้นี่ก็บ่ได้เข้ามาตีจักเทื่อ ปวดหัวเหี้ยไม้เดียวเลย อุ้ยโหดแท้วะ อะไรกันครับเนี่ย ไม่เดียวหาย อิหยังวะ อุ้ยไม้นี่สวยจัด ปกติสิมีแต่ผักบุ้งครับ ถ้ามีปลากัดแท้นี่บอกเลย ไม้เดียวครับ โอ้ my god นะครับ สวยสวย บอกเลยครับว่าถ้ามีตัวใหม่เดียวทุกคน มันต้องมีตัวใหญ่กว่านี้ใช่ไหม โอ้ใส่โลอยู่นี่บ่ทันได้เลย สองปีแล้วมั้ง เป็นบ่ได้บ่ อืมอืม ตัวเท่านี้ โอ้ จำโคตรนานแล้วนะครับ <laughs> โอ้ย แสดงว่าปลามันต้องไปหม้องอื่นแท้เพราะว่าไม้นี่ปลามันหลายเด้แต่ก่อน เพราะว่าตีบ่ได้ครับมีแต่ผักบุ้ง อืม แสดงว่าไปหนองอื่นแล้วล่ะ ข้ามฝั่งไปแล้วมั้ง หนองนี่ก็ห่วงเนาะ บอกว่าปล่อยปลาเสย <sighs> ใหญ่ครับใหญ่ ถ้าตั้งกล้องมันมักสิบ่กัดครับปลานี่ จักเป็นจั่งใด ว่านี่ก็น่ามีปลาใหญ่ แต่ว่าได้มีแต่ตัวสองขีด แต่ก็บ่ค่อยได้นำครับมันบ่ค่อยกินเบ็ด มันกินยากเกิน บ่ค่อยมีไม้ไปครับ ก็โอเคครับนานาพอครับมื้อนี้ เมื่อยแล้ว จริงๆเดี๋ยวผมตีสองมื้อนี่ตีหลายหมายแล้วครับแต่ว่าตัดลงแค่นิดเดียว อืมน่าเบื่อคือกันนะครับบ่ได้ปลาเนาะ หมายมันบ่ค่อยมีครับ มีก็บ่กิน น้ำแห้งแล้วก็มีบัวครับนี่นี่ ข้างหลังนี่ก็ไม้บัวนะครับ อืม มีแต่จั่งซี้แหละครับ ไม้นะ ช่วงนี้ก็ กัดยากครับปลา มีแต่ทำผมได้นี่แหละ นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ